วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบน้ำยาเคลือบ สีรถนะครับแล้วก็น้ำยาเคลือบ ยางนะครับพลาสติกหรือว่าคอโซนอะไรต่างๆประตูนะครับพลาสติกที่เป็นสีดำหรือว่าหนังที่เป็นสีดำนะครับเราสามารถขัดได้หมดนะครับน้ำยาตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่า super black นะครับสำหรับขัดยางนะครับยางรถยนต์หมดหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ขัดได้หมดนะครับ พลาสติกทุกชิ้นนะครับที่เป็น พลาสติกสีดำนะครับสามารถขัดได้หมดนะครับส่วนนี้นะครับ super wax นะครับหรือว่า แว็กนะครับสำหรับเคลือบสีรถนะครับ สีรถเป็นสีไม่ว่าจะสีอะไรก็ขัดได้หมดขัดแล้วเงานะครับเงาวับเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาทดสอบไอ้น้ำยา super black ก่อนนะครับว่าประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับเอาเราแกะก่อนเลยนะครับเออลืมบอกนะครับว่าราคานะครับ ราคานะครับขวดหนึ่งนะครับ หกสิบเก้าบาทนะครับสองขวดนะครับเราขายเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับค่าส่งนะครับห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบบาท ถ้า ซื้อในราคาสี่ขวดนะครับสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ อ่าเรามาทดสอบกันเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับง่ายๆนะครับแค่เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็จุ่มน้ำยานะครับ น้ำยา super black นิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะแล้วก็ทาได้เลยครับดูนะรอรอเทียบอันนี้คือก่อนทานะครับเดี๋ยวเรา เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ทาง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ทาได้ได้หมดนะครับเด็กๆก็ทาได้หมด ทาได้หมดครับทุกชิ้นที่เป็นสีดำนะครับทาได้หมดขัดแล้วดำหมดจากรถสีเก่าๆนะครับก็จะดูเป็นสีใหม่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราดึงดึงดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างชัดเจนนะครับ ข้างนี้นะครับ ข้างนี้เราจะใช้น้ำยา super black นะครับ ส่วนข้างนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถยังใหม่อยู่นะครับปีสองพัน City นะครับปีสองพันสิบเก้านะครับซึ่งยังใหม่อยู่ ครับ เจอกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับจุ่มน้ำยานิดนึงนะครับยังไม่ต้องจุ่มเยอะ น้ำยาขวดหนึ่งนะครับใช้ได้ประมาณ เอ่อสามสี่รอบนะครับอยู่ที่แล้วแต่ รถคันไหนใหญ่ นะครับ ง่ายๆนะครับผู้หญิงก็ทำได้ อ่าเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ขัดได้หมดครับที่เป็นสีพลาสติก ที่เป็นสีดำ อ่ะเสร็จแล้วครับ ก็เรามาดูนะครับความแตกต่าง แตกต่างกันมัน นี่ครับนี่คือข้างนี้ใช้น้ำยา super black นะครับ อ่า ยังอีกนะต่อมาเรามาดูในเรื่อง เบาะหนังจุบน้ำยาแล้วก็เช็ด ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็เสร็จ นะครับ อ่ะเราก็ ดูนะครับความแตกต่างนะครับความแตกต่าง ชัดเจนเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับเรามาดูในคอโซนนะครับคอโซนเราก็สามารถขัดได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือรถที่เข้า car care เข้า car care ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งน้ำยาตาม car care เนี่ยซึ่งจะ ดีสู้ไอ้นี่ไม่ค่อยได้นะ น้ำยา super black จะดำกว่าแล้วก็อยู่ได้นานกว่านะครับ อ่าแล้วก็ดึงออกนะครับความแตกต่างนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็น้ำยาตรงนี้นะครับมันจะอยู่ได้ประมาณสิบสี่วันถึงหนึ่งเดือนนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของรถเนาะ อ่าต่อมาเรามาดูในยางรถยนต์กันก่อนนะครับ ยางรถยนต์ นะครับ ง่ายมากนะครับผู้หญิงก็ทำได้ เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จแล้ว อ่าเรามาเปิดดูว่าความแตกต่าง นะฮะให้ได้ชัดเจนนะครับ สีดำนะครับใช้น้ำยา super black